พี่นัทคะหมายว่าพี่นัทเลิกคบกับคุณประกิตอะไรนั่นเถอะค่ะ
เออใจเย็นๆก่อนนะครับไหม คือประกิตเขาก็เป็นแบบนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะไปอบรมเขาเองนะครับ
แต่หมายว่าบางคนอบรมไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะคะใน
เอ่อ น้องประกิตครับ
ครับพี่
เอ่อ น้องประกิตครับ
จะเรียกทำไมคนกำลังกินรีบรีบกินพี่อร่อยทั้งนั้นเลยนะ
อร่อยก็ค่อยๆทานดีกว่าไหมคะ คือหมายว่าการมีมารยาทในโต๊ะอาหารก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
อืมใช่ครับ
จริง
<laughs> ได้เลย ครับผมมารยาทนี่สำคัญ
สำคัญมากจ้ะประกิต
นะครับผม
ประกิตประ
คือว่าการใช้ช้อนกลางก็เป็นมารยาทอีกข้อหนึ่งที่สำคัญ
ค่ะ
ในการร่วมรับประทานอาหารกับผู้อื่นนะคะ
เออผมลืมไปครับขอโทษครับ อันนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ครับผมได้เลยนี่
ดีมากใช้ช้อนกลางตักไปนะ
ไม่บอก
แล้วก็
อ๋อ ครับผมเรียบร้อยครับ ใช่เรียบร้อย
ค่ะ
คือมารยาทในโต๊ะอาหารนะคะคือเขาสอนกันมาตั้งแต่ป หนึ่งแล้วอะค่ะหมายคิดว่าคุณประกิตน่าจะพอทราบบ้างนะคะ
ไม่ทราบหรอกครับเออผมจบอนุบาลสามผมก็ไปสอบเรียบขึ้นปสามเลยครับแต่งานผมเก่งมากครับ ตอนหนุ่มไม่ได้เรียน กุ้งกุ้งด้วย หัวเนี่ยอร่อย
ประกิต ประกิต
โทษครับโทษครับ
หอยไหม
หอยก็น่ากินนะครับ
อ่ะเอาช้อน
เฮ้ยช้อนช้อนไม่เอาครับช้อนมันตักได้น้อยไง ช้อนมันได้น้อย อืม อร่อยมากเลยหอย
ประกิตครับ
ครับ
กินฝาด้วยเลยไหมครับ
พูดเกินไป
อุ้ยกระเด็น ขนาดไพร่อย่างฉันเนี่ย ยังรับไม่ค่อยได้เลย แล้ว น้องใหม่เนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้ยพี่ก็ดูหน้าเขาสิ ถ้าจะเป็นลมนั่นน่ะ
พี่นัทคะหมายขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ขอตัวนะคะ
เอ้ย
พี่นัทคะหมายว่าพี่นัทเลิกคบกับคุณประกิตอะไรนั่นเถอะค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับไหม คือประกิตเขาก็เป็นแบบนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะไปอบรมเขาเองนะครับ
แต่หมายว่าบางคนอบรมไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะคะในเมื่อเขาก็คงเปลี่ยนในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ หมายกลับก่อนนะคะ
ไหมเดี๋ยวก่อนนะครับไหมคือ ยังไงประกิตเขาเป็นน้องผมนะครับ แล้วจะให้ผมเลิกคบกับน้องผมเนี่ยเพียงแค่เพราะว่าเขามูมามเนี่ย มันคงเป็นเรื่องตลกนะครับ
หมายว่าไม่ตลกนะคะ ยังไงพรุ่งนี้พี่นัทมาทานข้าวที่บ้านใหม่ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใหม่อยากเจอพี่นัทค่ะ ทุกคนคะ ไหมขอตัวกลับก่อนนะคะ
อ้าว อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ หลังซื้อไว้กินอีกครับ
เฮ้ย อุ๊ย
อย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด